นี่คือร้านโอเด้งแบบญี่ปุ่นโฮมเมดแท้ๆแบบไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น ทั้งบรรยากาศทั้งรสชาติอาหารดีสุดๆทุกคนแถมอยู่แค่ BTS พร้อมพงษ์นี่เองก็พาทุกคนมาแถวซอยสุขุมวิท
วันนี้
41 ทุกคน ร้านนี้จะชื่อว่า obanzai kitaro เข้ามาในร้านคือเหมือนหลุดเข้าไปในญี่ปุ่นเลยทุกคนเจ้าของร้านเป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆเลยแนะนำเลยของร้านนี้จะเป็นเมนูโอเด้งโฮมเมดทุกคนราคาเมียนแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยเปิดฝาหม้อมาปุ๊บกลิ่นหอมไปทั้งร้านเลยทุกคนแต่ละชิ้นคืออวบเด้งชิ้นใหญ่น่ากินมาก
เข้า คน ที่ รัน แต่
ต้องตั้งใจทำมากแน่ๆนี่ก็ลองเป็นตัวโอเด้งแล้วก็เมนูอาหารอีกหลายอย่างเลยนี้จะเป็นฟองเต้าหู้โมจิทุกคนก็ชอบมากรสชาติของน้ำซุปที่ซึมเข้าไปในเนื้อแบบเข้มข้นแล้วก็เนื้อโมจิหนึบๆด้านในลูกชิ้นต่างๆนะ
วันนี้ อัน รส ลูก
เจอน้ำซุปใสๆกลมกล่อมแบบนี้เข้าไปนะโอ้โหอร่อยมากทุกคนเอ็นเนื้อตุ๋นก็ทำมาจนเปื่อยนุ่มมากทุกคนสั่งทาโกะวาซาบิมาตัดเลี่ยนด้วยของทอดเขาก็มีเหมือนกันนะ
สั่ง ของ
ตัวนี้เป็นปลาทูชุบแป้งทอดทุกคนชิ้นใหญ่มากนี่90 บาทนะทอดมาดีไม่อมน้ำมันเลยท้ายด้วยสลัดเต้าหู้เบาๆออกเปรี้ยวๆหนึ่งอันนี้ปิดมือได้ดีมากร้านอาหารเล็กๆที่คุณเจ้าของร้านตั้งใจทำมากทุกคนอยากมาทานแนะนำจองล่วงหน้านะเพราะร้านเต็มเร็วมาก
ตบ เป็น ใคร